โอเคฮะกลับมากันต่อนะกับ MineZ นะฮะ โอเคเราเริ่มกันต่อเลยนะครับเฮ้ยคันที่เราเดาอ๋อทันนี้ นี่ดาบมันเยอะ ดาบคนอยู่อันแรกนะอ่าปรับก่อน เฮ้ยอันนี้อยู่อันที่อยู่อันที่สาม โอเคปืนอยู่นี่ไอ้ปืนอยู่อันนี้ดีกว่าอ่า เริ่มมืดแล้วรู้สึก อ๋อผม ผมพูดอะไรวะลืมเออส่วนนี้ตีซอมบี้เราได้เงินนะ คุณรู้มีหน้าหรอไม่กูมีตัน หนึ่งร้อยสามสิบกว่าแต่ว่าซื้อของในจุด spawn ได้แต่จับไม่ได้นะฮะ ลองพิมพ์ทับ spawn ละ S P A W N มันคืออะไรวะ มันกลัวดาบหมดนะ กี่ชาติก็ไม่หมดหรอกไม่ถึงไม่ถึงชาติ โอเคไม่ติดนึกว่าไม่ไม่ติด เหยียบหัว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 อ้าวหัวหาย ฮ่า มันซอมบี้นี่หวะเราค่อยๆคลานไป มันน่าจะเห็นนะ มันเห็นเราหรือไม่ กดตัว C เอ้ยไม่ใช่ตัว C ด้วยว่ะ เออ ตัว F เพื่อความเร็วในการคลาน เฮ้ยมองไม่เห็นเรา ไอตัวนี้มันเห็นแล้วนะ นี่การสู้แบบคานอุ้ยอุ้ยมาเยอะมาเยอะเอ้ยตายว่าความสัมพันธ์ของตัวเองไม่ไม่ไม่ ข้าถึงขั้นนี้ได้แล้วข้าต้องไม่ตายนะ เจ้าตามข้าไม่ทันหรอก ซอมบี้น้อย ต่อแถวกันเลยนะ ไม่เจอคนเลยตั้งแต่เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้มานะยังไม่เจอคนอุ้ย คุณว่ะ อ๋อคุณ เฮ้ย กลับมาทำเดินนี่ไอ เฮ้ย เฮ้ยถ้าเกิดเรายิงปืนแล้วก็มีหวัน เฮ้ยใครยิงเรามีคน พูดถึงคนมันยิงเลยตอนนี้เรายิงเรามัน คนรันยิน ตามมาเราด้วยตามเรามาด้วยใช่ไหม เฮ้ยอย่าอย่าเปิดอย่าเปิดท็อต อยู่ไหนอะ โชคดีที่มันยิงเราไม่โดน โอ้ นี่เสียงปืนนะในคลิปอัด อาจจะไม่ได้ยิน โอ้ย อันตรายจริง ดูจากลักษณะมันน่าจะยิงเรานะ โอเคไปต่ออุ้ยตกใจกระบองเพชร เผาอาหารได้ไหมเนี่ยไม่มีอะไรจะกินแล้วตอนนี้ รู้สึก เฮ้ย เลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเร็ว ตัวตาย เอาไม่ไม่โอเคไม่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถึงที่สุด เปิดไฟได้ละ ห่างจากคนละ เอาไม่มากระตุนนี้ โอ้ย เฮ้ย คุณสังเกตนะเนี่ยว่าซอมบี้แต่ละตัวมีออร่า ดูดีมีออร่าทุย วินวินอย่างรวดเร็วอะ ฮะ ใครเดินบุญตกแถวๆนี้เนี่ย พันแล้วด้วยนะ ปืนสามารถเล่นได้ก็ดีดินะ ร้อนเนี่ยนะ แล้วกินก่อนนะ ไม่ไม่ใช่นี้โอ้โห โอเค โอ้ย โอ้ใช้ปืนไม่ได้มันไม่ดี มีปืนแล้วทำอะไรเอ้ยไอ้เหี้ยคนคนไม่ไม่ไม่คนคน คน คน คนเหรอ คนไม่อยู่แล้วคน วินาทีกันไม่ ไม่ ตามมามาอ้าอ้าอ้าขึ้นหนูใจมา no ไอฮีโร่บาย ไม่ ไม่เวลาไม่กดตัวทีคุยเขาว่าอยากฆ่าเราเลย อ๋อ โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ ไอ โอ้ โอ้โอ้เอาซะแลน โอ้โอ้อืมอืมอืม ไม่เงิน สิ่งที่ยังอยู่คือเงินนะฮะ อ่าใครที่ฆ่าเรา ตายสองรอบพร้อมกัน สัตว์ โคตรเลย ของของกรูที่หามานาน หามาตั้งนานแมนหาย แม่เอ้ยดาบตึมเลย ฮะ ยิงโดนมันแค่นัดเดียวนอกนั้นปืนพัน โอ้เจริญพรเฮ้ย ยิงโดนมันแค่นัดเดียวมันไม่มีชุดเกราะด้วยนะ ถ้าเกิดยิงโดนมันถ้าเกิดปืนยังไม่หมดยิงโดนสองสามนัดก็ตายแล้ว ของก็เป็นของเรา เสียดายเสียดาย อย่าไปซีเรียสมากมันเป็นแค่เกมไอ้แค่เกม จุดเกิดตรงนี้ไม่ค่อยดีอะตักฆ่ากูซะ อ่าผมจะเอาจุดเกิดใหม่ ให้แบบดีกว่านี้อ่ะ เอาเอา เอา เอออีกทีนั้นอืมดีมาก ว่าจะเกิดมันคุณวะ เฮ้ย เนี่ยถนน หนทาง ไม่เข้าใจเลย ทำไมถึงต้นทำแบบนี้ กับฉันได้ ไอ ชิบหาย โอเคนะคลิปนี้ ก็ขอจบเป็นแค่นี้นะมาถึงก็ตายนะโอเคนะ ก็จบเป็นแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูกันด้วยนะก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับโอเคเราจบกันที่ตรงนี้นะเสาตรงนี้นะเสาหลักของเราโอเคเราเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ